ที่รักทุกทุกท่านนะคะ คลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G พาพี่น้องของเฮามาฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืชในแปลงถั่ว พุ่มของเฮาค่ะพี่น้อง ในแปลงถั่วพุ่มหรือถั่วฝักยาวก็ได้คือกันนะคะ การฉีดพ่นสารกำจัดเนี่ยมีพี่น้องของเฮาถามเข้ามาคือกันเขาสนใจว่าใส่ยาตัวไหนว่าซั่น ป้าจอยอยากจะบอกว่า สำหรับสารกำจัดวัชพืชเนี่ย ให้ฉีดช่วงที่ ต้นหญ้าน้อยๆดังปัจจุบันนี้นะพี่น้องนี่ สามารถฉีดได้เลยแบบนี้เลยนะพี่น้องอย่าให้ต้นใหญ่นะคะ ถ้าต้นใหญ่แล้ว หญ้าจะบ่ตายต้นนี้ฉีดไปเมื่อวานนี้นะคะ มันจะเหงา กำลังจะเหงาแล้วประมาณสามวันมาเบิงมันจะแปลนเลยนะพี่น้องเดี๋ยวติดตามรับชมผลงานของเฮาจะมาแจ้งให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันนะคะในช่วงนี้ทั่วปีของเฮาอายุประมาณสิบห้าวันแล้วนะประมาณสิบห้าวันนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ ปลูกทิ้งไว้เลย แค่รดน้ำ ใส่ปุ๋ย ฉีดพ่นสารกำจัดแมลง ฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืชแค่นี้เองได้ผลเลยนะพี่น้องสำหรับผู้ที่มือใหม่เนาะอยากจะรู้เรื่องเรื่องเกี่ยวกับการปลูกถั่วปีสำหรับถั่วปีนี่เราจะปลูกแบบขายเองนะพี่น้องบ่จำเป็นต้องปลูกเยอะ ปลูกแค่งานหนึ่งเนี่ยขายได้เช้ามื้อวันละพันก็พอแล้ว บางคนไปขายที่ตลาดขายขึ้นรถแต่ขายขึ้นรถนี่จะบ่ได้บ่ได้หลายคือขายเองนะพี่น้อง ถ้าเราขายเองเราได้กิโลกรัมละสี่สิบบาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับถั่วปีกำหนึ่งน้อยๆนึงได้พี่น้องถ้ามันบ่มี ช่วงที่เราขายน่ะถ้ามันบ่มีเราก็สามารถเฮ็ดกำบ่ใหญ่เดะประมาณเจ็ดแปดหน่วยเนี่ยสิบบาทกิโลหนึ่งได้สี่สิบห้าสิบบาทก็มีคือกันอยู่นำช่วงนะพี่น้องอีกอาชีพหนึ่งที่อยากให้พี่น้องของเราได้ทำกัน การฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืชบัดทีนี้ ให้พี่น้องของเราฉีดพ่นเป็น ยา กลูโฟซิเนตนะพี่น้องบ่แม่นไกลโฟเซตเด้อ กลูโฟซิเนตนี้เป็นยาเผาไหม้ นะคะเป็นสารกำจัดวัชพืชชนิดเผาไหม้ แต่ไกลโฟเซตเป็นสารกำจัดวัชพืชชนิดดูดซึม ห้ามเอามาฉีดโดยเด็ดขาด สำหรับไกลโฟเซตอีกอย่างสารของไกลโฟเซตเนี่ย มันจะซึมเข้าสู่ใต้ ผิวดินของเฮา มันจะทำให้เฮาปลูกพืชผักบ่งามเลยแล้วอีกอย่างยาที่ที่ห้ามที่สุดก็คือ กลุ่มของ มีโซโตรออนเนาะมีไซโตรออนเนี่ยแหละ อันตรายมากๆเลยพี่น้องสำหรับผู้ใดที่จะเฮ็ดสวน เกี่ยวกับปลูกพืชผักสวนครัว ห้ามใส่ในกลุ่มของมีไซโตรออนโดยเด็ดขาดให้ใส่เป็นของกลุ่มที่ เป็นยาเผาไหม้ ก็คือ กลูโฟซิเนต นี่แหละกลูโฟซิเนต ใส่ตัวนี้นะคะ แต่สำหรับกลูโฟซิเนตนี่มันจะมีอยู่หลากหลายแบบด้วยกัน มีกลูโฟเอ็กก็ดีคือกันกลูโฟเอ็กสำหรับเป็นสารเผาไหม้กับดูดซึมอยู่ในขวดเดียวกัน อยู่ในแกลลอนเดียวกัน ซึ่งจะทำให้บ่แพ้บ่แพ้พืชผักของเฮาพี่น้องเห็นบ่นี่หญ้าตรงบริเวณนี้มันเหลืองแล้ว เพราะว่าเฮาฉีดพ่นไปเมื่อวานนี้มันเหลืองแล้วนะพี่น้อง แล้วก็ส่วนถั่วของเฮาจะบ่ตายเด้อแบบนี้ แบบนี้เลยนะพี่น้องนี่ เห็นชัดๆเลย พี่น้องเห็นพืชของเฮาบ่นะสีต่างกันเลยนะ ตรงนี้ฉีดสารกำจัดวัชพืชสำหรับถั่วของเฮายังเขียวขจีอยู่เลยค่ะพี่น้องคะนี่นี่แหละ เหตุผลที่บ่อยากให้ฉีดพวกสารดูดซึมก็คือไกลโฟเซตเนี่ยฉีดบ่ได้เลย ต้องฉีดเป็นกลูโฟซิเนตอย่างเดียวนะพี่น้องเข้าใจตามนี้นะคะสำหรับผู้ที่คิดอยากจะปลูก ตอนนี้ปลูกได้เลยเด้อพี่น้องจ๊ะบ่ทันหลาบ่ทันสวยนะคะสำหรับถั่วปีถั่วพุ่มของเฮานะคะ เป็นเป็นถั่วที่ที่ไร้ค้างถั่วปีบ่บ่จำเป็นต้องซักค้างเด้อพี่น้องจ๊ะปลูกลอยไปกับพื้นดินเลย แต่สิ่งสำคัญต้องเอาหญ้าให้ได้เอาวัชพืชให้อยู่นะคะ แต่ถั่วของเฮานี่มักพบปัญหาใบเหลือง อืมใบเหลืองก็คือแบบนี้นะพี่น้องนี่ แบบนี้เลย มันใบเหลือง มันจะเป็นโรคคล้ายๆกับเป็นราน้ำค้างนะคะ ให้เด็ดทิ้งนะคะถอนทิ้งได้เลยค่ะพี่น้อง นี่มันจะเป็นใบแบบนี้ แก้หายบ่แก้ไขบ่ได้เลยนะพี่น้องนี่เฮ็ดจั่งใดก็แก้ไขบ่ได้ก็ต้องถอนทิ้งปล่อยไปตามธรรมชาติของมันนะ แต่ว่าส่วนมากก็บ่ค่อยมีปัญหาดอกค่ะพี่น้องคะแค่รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดิน ก็คือ รอเก็บผลผลิตนะคะ แล้วก็กำจัดแมลงไปบ้าง มีเพลี้ย มีหนอนกำจัดไปนะคะถามว่าเราปลูกเองเนี่ย เป็นหยังคือต้องใช้สารกำจัดแมลง มันจะเป็นอันตรายผู้บริโภคเพิ่นว่า ผู้ที่บ่เคยทำเกษตร อาจจะบ่รู้ดี อาจจะบ่รู้ว่า การปลูกแบบใช้สารกำจัดแมลงเนี่ย มันจะบ่ได้ผลเลยถ้าเกิดเราบ่ใช้บ่ได้ขายเลยพี่น้อง ถ้าบ่ฉีดไล่แมลง ถ้าบ่ฉีดกำจัดแมลงบ่ได้ขายแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์เลย การันตีไว้เลยนะป้าจอยเกษตร ห้า G แนะนำให้พี่น้องของเราฉีดพ่นทุกๆเจ็ดวันนะคะ บางคนเพิ่นก็บ่อยากให้ฉีด ถ้าบ่ให้ฉีดก็ลองมาปลูกเบิ่งเลยพี่น้องบ่เป็นบ่เป็นผลหรอกค่ะพี่น้องคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบ่ได้กินนะคะ ทุกมื้อนี้บ่มีผู้ใดที่บ่ใช้สารเคมีใช้หมดอยู่ในตลาด พืชผักอยู่ในตลาดนี่ใช้สารเคมีหมดเลยค่ะพี่น้อง อืมแบบนี้ล่ะชีวิตเกษตรกรของเรารู้ดีสำหรับแตงกวาแตงไทยแตงหยังก็ช่าง แม้กระทั่งข้าวในนาก็ยังได้ฉีดพ่นสารกำจัดแมลงกำจัดวัชพืชนะพี่น้องอ่ะโอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้คงจะรู้ดีแล้วเนาะการกำจัดวัชพืชในไร่ในแปลงถั่วปีของเราคลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G ขอลาพี่และน้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ